ชื่อชื่อตุ้ยค่ะ
อืม
ก็ได้มารับเชื่อได้ประมาณ ก่อนก่อนที่จะมารับเชื่อได้สองอาทิตย์เนาะได้สองอาทิตย์ เสร็จแล้วแม่ก็ล้มป่วยลง แล้วเราก็อยากไปโบสถ์เราก็ไม่ได้ไปเลยนะ อยากไปโบสถ์อยากไปนมัสการพระเจ้า ก็ไม่ได้ไป เห็นแม่ป่วยหนักมากเลย แต่ในใจตุ้ยนะคนมนุษย์คนบาปใช่ไหมอาจารย์ก็คิดว่าแม่ไม่รอดแน่นอนเลย เพราะว่ามันอักเสบมาก
อืม
บวมเขียวช้ำพร้อมจะแตกวันไหนไม่รู้น่ะ แล้วแม่ก็ปวดปวดจนแบบไม่ได้สติเลย หมอก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าแม่สั่งไว้ว่า ถ้าแม่จะเป็นจะตายยังไงก็ไม่ต้องมาใส่ท่อหายใจอะไรเงี้ยหนูก็เลยทำตามที่แม่บอกหนูก็มีแต่ร้องไห้หนูก็โทรหาแม่พัดเขาตลอดเวลา
อืม
ตลอดเวลาหนูก็มีแต่น้ำตาแล้วก็เรียกแต่พระเยซูมาช่วยอย่างเดียวเพราะว่าหนูไม่รู้จักหนูไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนาะแต่หนูก็ไม่เคยเห็นพระเยซูนะแต่ว่าประมาณสักคืนที่สามหรืออะไรเนี่ยแหละหนูมีความรู้สึกว่าพระเยซูนะมาจับไหล่หนู
เอเมน
เออ มีความรู้สึกว่าเขามาจับไหล่หนู พอตื่นเช้าพอเออหมอก็เรียกหนูไป หมอเรียกหนูไปบอกว่า เออยายไม่ให้แม่หมอไม่ไม่ให้หมอทำการรักษาเนาะก็เอาเป็นว่าให้ยาแกไปก่อน ยา ให้แกกินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆจนกว่ายายจะรับได้หรือไม่ได้เพราะนี้หนูก็แม่พัดเขาขึ้นมาหาหนูวันที่สิบสี่กุมภาหนูจำได้มีซื้อดอกไม้มาให้แม่ด้วยเขาก็มาวางมือ วางมือที่แก้มนะนะอาจารย์พรุ่งนี้เช้าประมาณเก้าโมงหนูจำได้เลย หมอมาหมอมาตรวจสิบโมงหมอเดินหันหลังแค่นั้นแหละ นี่แหละคำว่าทันเวลาเนาะอาจารย์เนาะอ่าทันเวลาเสมอของพระเจ้า
หมอพูดว่าไงนะหมอพูดว่าไง
หมอไม่พูดอะไรมาจับดูแบบมาจับดูเฉยๆน่ะเสร็จแล้วหมอหันหลังกลับ น้องเนี่ยแตกออกมาเลย หลังจากที่แม่พัดเข้ามาวางมือเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าประมาณเก้าโมงเช้าน้องแตกออกมาเนี่ยอาบแกหมดเลย แกก็บอกว่าเฮ้ยอะไรอันน้ำอะไรน้ำอะไรเขาว่าอย่างเงี้ยที่ไหนได้เป็นน้ำน้ำเลือดน้ำหนองออกมา
หนองอืม
อาจารย์ไม่ต้องผ่า
โอ
อืม
ขอบคุณพระเจ้าไม่ต้องผ่าเลยไอ้ที่ยุบยุบปุ่มปุ่มเป่งเป่งก็ยุบยอกหมดแหละค่ะ
้เอเมน เอเมน
อืม
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนไปหาหมอหมอว่าไงนะโรงพยาบาลอ่ะ
หมอบอกเป็นมะเร็งนะตอนแรก
อืม
รอยสามวันผลออกมา พอหนูก็อธิษฐานไปทุกวันของหนูแหละ พอหมอให้ผลตรวจมาอีกทีหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่มะเร็ง
อืมเออเนอะอัศจรรย์เปลี่ยนใจกัน
ก็บอกไม่ใช่มะเร็ง ตอนแรกตอนแรกอยู่โรงพยาบาลนะเขาบอกมะเร็ง
หมอมะเร็ง
หนูก็แม่หนูไม่เหลือแน่นอน
ยายยายหมันเนาะยายหมันชื่อว่ายายหมันเนาะ
นั่นเด็ มันค่ะเยี่ยมมัน
อืม
แล้วเขาก็เออเขาก็เชื่อเรื่องราวพระเยซูมาอย่างแต่นั้นแหละ
โอ้เอเมนเนาะ
ค่ะ ฝากทุกวันนี้เขามีเด็กๆขนาดเนี้ยตัวเล็กๆจะส่งกับข้าวทุกวัน ส่งให้ยายทุกวันนะพี่ตูเนาะ
โอ้เอเมน
ส่งทุกวัน
โอ้
วันไหนเขาไม่ขายเขาไม่ได้ส่ง
ครับ
อาหารเขาจะมีกินทุกวัน
โอ้
มีเด็กน้อยขนาดเนี้ยมาส่ง
อืม
พระเจ้าเลี้ยงดูทุกวัน
ให้ทุกวัน
โอ้เอเมน
พระเจ้าเลี้ยง
โอ้เอเมนเนาะ
ให้ ให้ทูตสวรรค์น้อยๆมามาเลี้ยงดูด้วย โอ้ พระเจ้า
รักใหญ่เนี่ยรักใหญ่มากเลย
มาจากไหนมาจากเมืองนี่
มาจากเมืองยาย
มาจากเมืองค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ใช่ใช่ใช่ยายรักยายรักพระเยซูไหม
รักจ้า
พระเยซูเรายิ่งใหญ่ไหมยาย
ยิ่งใหญ่จริง
ดีนะ พระเยซูดีไหม
ดีจ้า
อันไหนร้องเพลงเราจะเดินทางพระเยซูสิอ้าวลองร้องสิเราจะเดินในทาง
โอ้ ในทาง
ทางของพระ
ของพระเยซ
อืม
ู
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
ย
ยาม
ยามเมื่อ
ามที่มี
มีปัญหา
มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ปัญหาพระองค์บัน
ให้เราให้
เป็นกำลังให้เราได้พบ
ให้เราได้พบ
ความสุข
ความสุขได้พบ
เอเมน
โอ้ยคุณยายน่ารักมาก
คุณใหญ่น่ารักมากเลย
ไม่มีไม่เห็นหนดอกตา